ไอ้ผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ช่วง ใหญ่สองสามเมตรบน
มาอีกหลังหนึ่งนะคะ
เอามาเป๊ะเลย
เสาประดู่อีกแล้วใหญ่ๆนะคะ ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวนิชาพาไปชมนะคะ อันนี้เรามาชมบนบ้านก่อนนะคะ บนบ้านจะเป็นพื้นสักนะคะ หน้าเจ็ดกับหน้าแปดนะคะ พื้นสักนะคะ
นี่จะไปได้ขาย
พื้นสักทั้งหลังนะคะ
จริง
พื้นฝาสักหมดนะคะ ก็จะมีดูแดงปนนิดหน่อยนะคะ จะมีบ้างดูแดงนิดหน่อย แต่ส่วน
แต่ว่า
ส่วนมากจะเป็นสักนะคะ ส่วนมากจะเป็นสัก ไม้ฝ้าตีบัว ฝาตีบัวสวยนะคะ อันนี้นะ ตีบัวสวยมาก ทั้งหลังนะคะ
เอาไปหาคน
นะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะ
มือดีมันจ้างมาเหมามา
กว้างมากนะคะหลังนี้บนบ้านนะคะ
ที่เขาห้ามรับเหมานี่เขาห้ามเต้เนาะ
มีหนึ่งห้องนะคะ
เปิ้นเปิ้นได้ให้เพราะว่าเปิ้นเอาไว้ไก่เตรียมไว้ไก่มันจะ
นี่นะคะ
นั่นก็ต้องจ้างคนมาช่วย
นี่จะเป็นสักหมดนะคะ
ครับ
ช่วย
พื้นสัก
อย่าเมาเหล้าเวลาเจอนี่เมาเมียไปประเทศเนี้ย
นะคะ นี่จะเป็นช่วงบนบ้านนะคะ
หางช่วย
กว้างมากนะคะ นี่บนบ้าน
หามันอยู่
เสา หน่อเป็นเสาสักหมดนะคะ เสาต่อนะคะ
ไอ้เจ้านี่ลูก
เสาต่อสักหมดนะคะ
อ๋อสิบสิบสี่
เออนี่
กว้างยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบคูณสิบสี่ใช่ไหม กว้างยาวอยู่ที่สิบคูณสิบสี่นะคะ บันไดสวยมากนะคะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านเป็นอย่างนี้
มีครับ
บ้านนะ
บันได
มันก็เท่เนาะแต่ก็ไม่กันนัก
ปอบันได บันไดเป็นไม้อย่างปอ ไม้ประดูก่อ
อ๋อเขาได้ไม่แดง
ไม้แดงก่อ
ว่าเลยแต่ลืมบอกเขาได้ไม่แดง
โอเค บันไดเป็นไม้แดงเนาะเจ้าบันไดไม้แดง
เออเขาได้ไม่แดง
มูได้ไม่
นะคะ นอกนั้นจะเป็นประดู่หมดนะคะ
ดู
อันนี้เสาประดู่นะคะ
เพราะว่า
เสามุกข้างหน้านะคะ
พอเขาพันพอดู
เดี๋ยวเราลงไปดูเสาข้างล่างนะคะ
สะพานของพ่อ อ๋อเสายาเป็นไม้ประดูมั้งนะพ่อเนาะ
แม่นประดูหมดเสานี่เป็นประดูหมด
ป่อป่อเสาเสาเสานี่โตตัวไรมันใจก็เจ้าน้องมาได้พอเจ้า
เอ้า จำไม่ได้อะ
ปินิดปินิดพอน้องกำหนดปี
เรียกเสามา
โตเสา
วัดแล้วอะไรแล้ว
ก่อนนั่นนะน้องน้องมาได้น้องมาได้พอเข้าไปเจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวนิชาพาไปดูเสานะคะนี่
อ๋อหมดละบาคนฮะแต่ขนาด
เดี๋ยวเสาเสาเสาต้นนึงเปิด
นะคะ เสายี่สิบต้นนะคะ
ตะกี้ผม
ส่งเราจะก็
ส่งละเจ้ส่ง
เจ้า เดี๋ยวน้องน้องมาได้พอเตือบบ่เป็นยัง เสาโตสองสองร้อยกว่านะพี่เนาะ
สองร้อยกว่ามีด้วยเนาะ
สองร้อยกว่าเนาะเจ้าเนาะ
สอง
ประมาณสองร้อยกว่าหมดเลย
สองร้อยร้อยกว่าก็มี
เจ้า
ส่วนใหญ่จะสองร้อยกว่า
อ๋อพี่หญิงนี่ เออ
เสาโตสองร้อยกว่านะคะ
นายหอมนั่นน่ะ
สองร้อย
คุณยายมันเนาะ
ปีต้นใหญ่สุดตัวไหนสองร้อยตัวไหน
โทรมาบอก
สองร้อย
วันนั้นมันขายไปถึง
สองร้อยสี่สิบโอเค
สิบสาม
สองร้อยสี่สิบสาม มีสองร้อยสี่สิบสามนะคะ โตสุดนะคะ นี่นะคะ เสาทั้งหมดยี่สิบต้นนะคะ นี่นะ สวยงาม สวยงาม
ยาวสาม ขอรุด
ความยาวสามเมตร
รุดได้อย่างกับพุ่นมันไปอู้จำพูดจิห่วงเยอะอย่าเอาที่มาจำไปแล้ว เนาะเขาบอกเดียวอ่ะ
บ่บ่ได้โอ้ปหลวงอ่ะโอ้ผมนี่ว่า
นี่นะคะใหญ่มากนะคะ
เออ
มันปหลวง
นี่
เอาสิรุดสัก
ก็ผมไปหมดอ่ะ
นี่นะคะตัว
หน่อยแกก็ไปอู้เขาเยอะ
คนตัวนิดเดียวเองนะคะ ดู
หายไปไปสามสี่
มาบ้านก็นะเพิ่นจะถามที่หอมกินไง
นี่นะคะ นี่นี่นี่นะคะ